สามคนนะคะ สำหรับวันนี้ แต่ก่อนที่เราจะ ไปดูโคกหนองนาจะแนะนำวิทยากรก่อนนะคะ ท่านแรกเราได้รับเกียรติจากท่านดร.เสาวพจน์รัตนบุรีค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการ ลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขตสี่ท่านรู้จักแล้วนะคะ อีกท่านหนึ่งคือท่านรองจอมขวัญนครไทยสงฆ์รองผู้อำนวยการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขตสองอันนี้ถูกอ้างอิงเยอะนะวันนี้ สวยก็ลำบากนะคะ อีกท่านหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้มาวิพากษ์วิจารณ์แต่ไม่วิจัยนะคะ สองคนเนี่ยก็เป็นผู้วิพากษ์เป็นผู้ทรง แล้วอีกท่านหนึ่งเนี่ยท่านมีมุกเยอะแต่ว่าท่านทำจริงค่ะ ท่านลงมือทำจริงมีตัวอย่างมาให้ดู นะคะ ท่านรู้จักแต่เราอุบไว้ก่อน เรายังไม่แนะนำตอนนี้นะคะ กลับมาแล้วเราจะแนะนำนะคะ สำหรับวันนี้โคกหนองนาเนี่ยท่านรู้อยู่แล้วนะคะว่า โครงการตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่ชื่อว่าโคกหนองนาโมเดลเนี่ย ขอบข่ายวิชาก็เหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับเมื่อวาน วันนี้ก็เหมือนเดิม วัตถุประสงค์ก็เหมือนเดิม แต่วิธีการไม่เหมือนเดิมแล้วค่ะ วันนี้เมื่อวานเราได้แค่องค์ความรู้ นิดๆหน่อยๆ ได้ฟังอาจารย์ยักษ์พูดให้ฟัง ใช่ไหมคะ ได้เห็นตัวอย่างท่านพูดแล้วก็ท่านชี้ได้ฟังเพลงตามรอยพ่อ ก็ได้องค์ความรู้เพิ่มขึ้นมาใช่ไหมคะ บางท่านเนี่ย เรียนนำไปแล้วนะคะ ไป search หา ทาง Google หามาได้เยอะแยะแล้วสำหรับวันนี้ บางท่านก็ก็เรียกว่ามีความรู้เดิม เอามาเชื่อมโยงกับความรู้ใหม่ ก็น่าจะไปได้นะคะ คิดว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ที่เนี้ย น่าจะมีองค์ความรู้ มากพอสมควรแล้วล่ะค่ะ แต่ มาฟังอีกนิดนึงว่าเราจะเติมเต็มให้ท่านยังไงบ้างนะคะ โคกหนองนาโมเดลเนี่ยเป็นโครงการอารยเกษตร ให้สืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยชื่อโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เป็นโครงการพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เท่าไหร่คะ รัชกาลปัจจุบันนะคะ รัชกาลที่สิบ แต่ศาสตร์พระราชาที่นำมาใช้ เป็นศาสตร์พระราชาของ เสด็จพ่อก็คือในหลวงรัชกาลที่ เก้านะคะ ท่าน